สวัสดีค่ะวันนี้พับ ก็จะมาที่สวนนงนุชมีไดโนเสาร์เยอะแยะเลยดูข้างหลัง
ใช่แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนนงนุชนะคะ มาท่ามกลางฝนปล่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือพัทยาฝนลงเม็ดหน่อยๆ แต่ว่ายังเดินเล่นได้อยู่นะคะ ใส่หมวกกันฝนกันนะ โอเคปะ ไปเดินดูกันค่ะว่าสวนนงนุชรอบนี้มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าเชิญเลย
เฮ้ย ตอนนั้นที่ว่าตัวอะไร
ตัวอะไรลูอะไร ลูเซียโนเวเนเตอร์ อันนี้มันพันพันของแรปเตอร์เหมือนกัน โซนนี้ยังไม่เคยพามา โซนนี้ยังไม่เคยพาเดินมาเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนที่อยู่ฝั่งเดียวกับเจดีย์ทองเนอะ สวยสวย วันนี้ฟ้าปิดหน่อย โอ้อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร
ไม่รู้
เหมือนตัวละแค่เลยปะ จองเคเลีย แม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ มันมีเป็นโอ้โห เป็นพันๆสายพันธุ์เลยมั้งเนี่ยที่เนี่ย
ดึงฟันมันหน่อยโอ้โหดึงฟันมาไม่ได้
ใช่ไหม เยอะๆเลยใช่ไหมไปเดินไป
ไม่ค่ะหนูดึงฟันมันไม่ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร พาราเซมิซอรัส
เหมือนเล็บยาวเลย
มันเป็นตัวขนๆเหมือนกัน
เหมือนเล็บยาวเลยอ่ะ
ไดโนเสาร์เล็บยาวทุกตัว เห็นป่ะมันมีพันธุ์ที่เราไม่เคยเห็นเลยนะ อันนี้ลูคาดัสเหมือนเคยเจอแล้วป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ ดู ดูมือมันมือมันเหมือนแรปเตอร์เลย
ไม่ใช่เราเราเหมือนคานูโทรัส
เหมือนมือด้วนๆเหมือนกันเลยนะ
เราเหมือนคานู
มือเล็กนิดเดียว
เราเหมือนคานูโทรัสแต่ตัวนี้คานูโทรัสเหมือนกัน
ปะ ไม่ใช่ อันนี้บีล่ะ นี่
ยีราฟ
นี่บราแอนติครา แขนเล็กๆอ่ะ เหมือนแขนพิการไงไม่รู้อ่ะ
เหมือนทีเล็กเลยใช่ไหมครับ
เหมือนแรปเตอร์อ่ะ เอ้ย เหมือนทีเล็ก เออ ใช่ ทีเล็กแขนมันเหมือนพิการพิการใช่ไหมน้องพิงค์
แต่พอมันขึ้นมันต้องเอาขาด้วย
กู น้องพิงค์เริ่มกลัว มาหาแม่มา ไม่อุ้มลูกเดินเดิน
อันนี้ตัวอะไร
พี่พอบก็เดินนี่ไง พี่ก็เดินกันหมดเลย นี่นี่พิงค์นี่นี่มาอยู่ตรงตัวไหนแล้ว
อาโลโซรัส หรือเปล่า อาโลโซรัสหรือเปล่า
นี่เดินกับแม่นี่ไง
พอ พอวอซอรัส
อาวาโซรัสพาราซาโลฟัส
อะไรเดี๋ยวแม่ให้ เดี๋ยวแม่ให้กินขนมเอาปะ
พาราซาโลฟัส
ซื้อขนมไหมอ่ะเดินก่อนเดี๋ยวเราซื้อขนมกัน
ใช่ พี่ป๊อปจำตัวนี้ได้ใช่ไหม
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
พาราซาโลฟัส
พาโทโลฟัส พาโทพาโทโลฟัส
แต่
ฮะอุ้ย
ไหนพี่ท็อปจำตัวไหนได้อีกนี่
อะไรนี่ตัวอะไร
โดโด
พ่อพิงบอกเป็ดก้า
เทโด
โดโด
เฮ้ยทำไมรู้จักโดโด้อะ
ในเกม
เอาในเกมเหรออ๋อไม่ไม่รู้จักโดโด้อะดูชื่อถูกต้องด้วยนะคะชื่อโดโด้
ยังไงได้จากเกมไง
มันเหมือน มันเหมือนไก่เลยอ่ะใช่ไหม
ได้จากเกม
กาบิพิการ
อายืนถ่ายรูปนะไปขึ้นไปยืนถ่ายรูปให้ ไปพี่พี่พิงยืนได้ไหมอ่ะพี่พิงเดินไปพี่พบจับมือน้องด้วยครับ
บางอย่างบางอย่างเล่นเกมก็ต้องให้ได้อะไรมาบ้าง
โอเคอ่ะอ่ะพิงยืนตรงนี้พิงยืนตรงนี้ โอเคอ่ะเกาะพี่พบจับมือน้อง
แต่หนูเคยเห็นโดโดพิการนะ
โดโดพิการ
แขนสั้น
โอเค ทุกคน โอเคทุกคนมองกล้องค่ะ เวเอโวโวโวโรบัต โวโรบัตเหมือนจระเข้เนาะ ใช่ไหมจระเข้มันก็
แต่ว่ามันมีเขาตรงหัว
จระเข้ไม่มีเหรอ อุ้ยนี่อันนี้ตัวอะไรฮอปเปอร์เหมือนเต่าเลยอ่ะ
ตัวอะไรเหรอครับ ว่าหนูเคยเห็นในเกม
อ๋อเหรอชื่ออะไร โคทีโรลิลัส
มันเป็น
ตึ
สัตว์ตระกูลกิมพืชใช่ไหม
ง ตึงตึงนะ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  พ่อไม่รู้ลูกสาวเต้นเหรอ ไอ้ทิ้งเต้นนี่อันหนึ่งสองสาม
นี่พี่ท็อปตัวนี้มีในเกมนี่
ตึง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 
นี่ท็อปตัวนี้ก็มีในเกมนี่ตัวเนี้ย
ตัวอะไรอะครับ
เนี่ย
ทีนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
อีลิโทซูคัส ตัวนี้มีในเกมตัวนี้มีไหม
เขาพกกล้องมาค่ะ
ฮะ
คือเขาพก ตัวเฉย เอา
ก็เสียงไดโนเสาร์
เอาไปแล้วพิงเข้าไปในไข่เร็ว เร็วเข้าไปเลยพิงเลยพิงเข้าไปเลย
ครับ
เข้าไปเลย
หนูไม่เข้านะ
เอาพอปเปอร์ยืนถ่ายเลย Anh hướng dẫn thôi. เอาพอปเปอร์ไปยืนเราเรา Em xin tấm hình anh hướng dẫn thôi. ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวก็แป๊บนึงพอปเปอร์พี่ก็ถ่ายรูปอยู่ นี่ค่ะเรามาถึงห้องของเราแล้วนะคะเราอยู่ที่คอสตาวิลล่าบางเสร่นะคะอ่ะคุณพ่อเปิดประตูให้หน่อย นี่ ไปเข้าไปดูห้องเรากันโอ้
ข้าง
ถอดรองเท้าได้เลยป่ะ
เปิดมาก็เจออ่างเลย
ถอดรองเท้าได้เลยป่ะ
ค่ะ
ถอดรองเท้าเปิดไปเลยก็ได้พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขามา
เอาทำไว้ข้างในเลย
โอ้ อุ้ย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  นี่
ต้องไปล้างเนื้อเท้าก่อนใช่ไหมเนี่ย
ก็คือจะเห็นแบบต่ำๆ โอ้ห้องกว้างนะ
ไปหากันดีกว่า
นี่ค่ะ ห้องของเรานะคะ อาจจะเตี้ยไปหน่อยแต่ก็โอเคนะ กว้างค่ะ แล้วก็นี่ห้องน้ำเป็นไงครับลูก มีอ่างให้สองอ่างเป็นไงกูดใช่ไหม แล้วก็นี่ด้วย มีอ่างอาบน้ำให้ในห้องน้ำอีก คือคอสตานี่นะคะแม่เคยมาพักตอนนั้นพี่พ็อปสองขวบแล้วก็กลับมากันอีกทีนึงนะ อันนี้พอดีเห็นพ่อเขา request เออที่นี่ก็จะเป็นห้องไซส์ใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่นะ อยู่ได้แล้วก็เป็นเตียง king size นะคะ มีโซฟา เป็นไงคะพ่อ
ครับ
โอเค โอเคค่ะ รีวิวคืนนี้เท่าไหร่ สามพันสาม นะคะ สามพันสาม จองมาใน Agoda นะจ๊ะ แม่จองมาใน Agoda นะคะ ได้รับส่วนลดด้วยนะคะ ก็คือถูกมาก คือใครสนใจจะมาพักที่คอสตาบางเสร่นะคะ แนะนำนะคะ ก็คือให้อัปเกรดห้องเนอะ ก็จะแบบว่าโอเคเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปทำอะไรลูก
ก็คือเมื่อกี้พอปเปอร์ไปสวนนงนุชไปดูไดโนเสาร์มา
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเปียกฝนกันใช่ไหมเดี๋ยวเราจะขอตัวไปแช่น้ำในอ่างจากุซี่ก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบายโอ้โหอยู่ที่ไหนวันนี้อยู่ที่ไหน Grand Center Point Pattaya ใช่ไหมเออไปขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้นมาแล้วโอ้ขึ้นไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกโอ้ยโอ้ยขึ้นมาแล้วพอปเปอร์ไม่เอาโอ้ขึ้นมาแล้วโอ้ยโอ้ยขึ้นแรงมาเร็วต้นบนต้น bye bye แล้ว bye bye โอ้ยขึ้นแรงโอ้ยขึ้นแรงมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวอะขึ้นแรงตอนแรกเหมือนจะไม่แรงแล้วถัดบ้านแน่ขึ้นแรงไหมขึ้นแรง ไปเลย อู้ อ่ะหรือไม่พ่อก็อุ้มพิงไปเลยก็ได้ อู้ <laughs> มาแล้ว นู่นพี่พ่ออยู่ตรงโน้นนึกกับพี่ทันตัน จริงจริงจริง โอเคพิงตีขาเลยลูก เออตีขาไปเลย อ่ะพี่เกดเอามุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไป ได้ไหมนะ ต้นบนบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายหนาวหนาวปากสั่น ปากสั่นอยู่เลย พิงโอเคไหมลูก โอเคไหมคะ ดูพิงทำหน้าดิ เก่ง พิงเก่ง อ๋อพิงตีขาพิงตีขาอยู่เหรอ พิงตีขา หันบ้านบ๊ายบาย ขอป้าบ๊ายบาย ขอป้าเตะขาไว้ดิเตะขาไว้เอาทำไมอ่ะ
จับยาจับยา
เออแล้วก็เตะขาไว้เออกลัวอะไรอ่ะยืนถึงอันเนี้ยไม่จม เอาไปโอ้ยเฮ้ยไปเลยฝนแล้วเอาไงไปทางไหนมันมีแค่เลือกสองทาง ใช่ไหม ไม่ใช่ทางนี้เอาไปไหน เอาเอาวนนี้ก็ได้ เอา
อ้าวไอ้จ้า
หนูไม่อยากไปทางนี้หรอก
เก่งจังเลย
เอาไปลอยไปลอยพ่ออยู่ข้างๆ
อุ้ยพ่อพ่ออุ้มพิงไว้นะ เอ้าไม่เข้านี่เหรอเข้านี่ได้ คอปเปอร์มันมีอยู่ทางเดียวแล้ว เอามาเลย เอาไป นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่เอาไป ดูดูน้องน้องไม่เห็นร้องเลย กลับบ้านทำไม เอาไปไป
อยู่พ่อไม่ต้องร้องเออหลับตาไว้
อ่ะหลับตาอ่ะนะ ทิ้งเท้าหนึ่งสองสาม
ลอยตัวลอยตัวลอยตัว ลอยตัวลอยตัว ฮะ มีอีกเหรอ
ไหนมีตรงไหนอีก ไหน
ที่มาเป็นฝักบัวไว้อาบน้ำ
<laughs> ไว้อาบน้ำฝักบัวไว้อาบน้ำ
แม่เปียกแล้ว
นู่น
อันไหนอันไหน
นู่น
นั่นลอยตัวนะ
นี่มันเป็นแมงมุม
ลอยตัวนะ นั่นลอยตัวไงให้พ่อดำน้ำไหม
เล่นน้ำก่อนกลับกทมกันค่ะ
ให้พ่อดำน้ำไหม ให้พ่อดำน้ำไหม
อ่ะพี่พ่อผ่านน้ำบ๊ายบายหน่อย
โอ้ยแสงสวยเลยตรงนี้เดี๋ยวมีมีลุงกินน้ำไหม
อืมโอ้ยตรงนี้มีฝั่งโน้นโอ้ยอันนี้มีอะไรอันนี้มี spider
มีลุงกินน้ำไหมมีสไลเดอร์ด้วยเปอร์
อันนี้มี spider
คือไม่ได้สไลเดอร์พ่อเลยเนี่ย
ไป
โอ้ยแสงสวยๆเลยปะ
อุ้ย มี spider ด้วยนี่นี่นี่
อยากอยากเข้าอยากเข้า
อุ้ยเอาแล้ว spider
เข้า
สวย
อยากเข้า
อ่าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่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 ออกมาข้างออกมาข้าง
โอ้ ว้าว
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ spider เหรอ
spider ใช่ไหมคะน้องพิงค์
spider ค่ะ
โอ้ยอะมาแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้ว
นะ spider
ไม่ต้องร้องต้องกั้นหายใจแม่อยู่ตรงนี้
เอาไปเร็วๆเดี๋ยวพ่อพาไปเร็วๆวิ่งทะลุไปเลยนะ
เอาไปเดี๋ยวจำตัวนะกั้นหายใจนะ
เอาไปเร็วๆเอาเร็ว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 เอาวิ่งหนีเลย
ไอ้อีกตัวหนึ่งแล้วอันนี้ตัวใหญ่ด้วย spider ตัวใหญ่เลย อ้าวบ๊ายบายแล้ว
หมดยัง หมดยัง
ปวดหัวเลย
หมดยัง
อันนี้ ไม่ต้องร้องโอ้พี่พบร้องใหญ่เลย
หมดยัง หมดแล้ว
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วป่ะป่ะ
เดี๋ยวพ่อลูกให้
อยากจะบอกอ่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวไปบอลเด็กแล้ว ดูแก๊งนู้น กำลังมา เอาตรงนี้จะมีอีกไหมมีอะไรอีกไหมอ่ะเกาะเกาะไว้สองมือ หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อนี่มาถึงจุดเดิมแล้ว
นี่อีกรอบไหม
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ขึ้นแล้วไหม
โอ้ ตอนที่พ่อมาแล้ว ไหนทางไหนคอปเปอร์ทางนี้เหรอเอามา รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน
ตั้นระวังนะลูก ตั้นมันตื้นนะตั้น ระวังนะระวังนะ
วู้ โอ้ยน้ำเย็น แล้วน้องพิงอ่ะ น้องพิงอ่ะ
หนาว
หนาวใช่ตรงนี้น้ำมันเย็นมากเลยอ่ะ ตรงนู้นสระน้ำอุ่นกว่าอีก เอาพิงมาเร็ว พิงทางนี้ พิงทางนี้ พิงทางนี้ค่ะ เข้าไปเลยลูก เอาไปเลย สไลด์ไปเลยค่ะ ไปไปเล่นเล่นเล่นไปเลย คอปเปอร์นั่งลงกับน้ำ
เฮ้ยทำไมไม่ไหลอ่ะ
เออ มันไม่ไหล โอ้ เอาไปเล่นตรงนู้นปะ เอาไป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  เอาเล่นตรงนู้นเล่นตรงนู้น เล่นตรงนู้นกันเล่นตรงนู้นกัน
ไป
เดี๋ยวจะเอาอะไร
อีกรอบนึงไป
แล้วก็นั่งลงกับน้ำมา นั่งลงกับน้ำไม่หนาว เร็วๆ อ่ะยิงน้องเหรอ ไม่เอายิงน้องยิงน้อง น้องไปแล้ว
ทางลงเขาไปรอทางลง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อรอทางลง
เอาพ่ออ่ะถือไป
ฮะ
ถือไปถือไปลอง
ตัวครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
นอนลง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  นอนลง มาพิงพามานี่มาพิงพามานี่ค่ะ พิงพามาทางนี้ค่ะ นี่เลยวิ่งเข้านี่เลย มาวิ่งมานี่แล้ว วิ่งนี่แล้ว วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เลยวิ่งมาเลยวิ่งหาพ่อเลยวิ่งมา โอเควิ่งมาเลย เดี๋ยววิ่งเข้ามาเลยนะคะ มาเร็ว เอามาพ่อเร็ว มาพ่อเร็วไปนี่เร็ว เอาวิ่งเอาวิ่งโอ้ โอ้โทษครับโทษครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาเลยเดินมาเลยเอ ไปเลย